สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวราศีมังกรทุกท่านนะคะ คลิปนี้จะเป็นคำทำนายสำหรับปักษ์หลังนะ พฤษภาคมของชาวราศีมังกร หรือว่าท่านที่เกิดระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานในเรื่องของภาพรวมกันก่อน ชาวมังกรนะช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีการจบจากอะไรบางอย่างนะคะ แล้วก็กำลังเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ด้วยความแบบฮึกเหิม ทะเยอทะยาน มุ่งมั่นนะคะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ทำงานหนักงานเยอะ มีเรื่องให้ต้องต่อสู้ฝ่าฟัน <coughs> แต่ว่าคุณเป็นคนที่มีปัญหาอะไรคุณก็ไม่กลัวนะ พร้อมลุยตลอดนะคะ ซึ่งเป็นเรื่องที่ดีมากๆเลย แต่ต้องบอกว่าอยากให้พลังของคุณแล้วก็ความคาดหวังต่างๆของคุณน่ะ อยู่ในระดับที่พอดีพอดีนะ เพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่มันอาจจะมากเกินไป ซึ่งมันจะกลายเป็นความกดดัน ความใจร้อน และเผลอๆมันจะลุกลามไปถึงคนอื่น อาจจะเกิดเป็นความขัดแย้งกับบริวารหรือคนรอบข้างได้ง่ายนะคะ อันนี้ต้องระวังมากๆเลย แต่ว่ากลับกัน ถ้าคุณเป็นคนที่พื้นดวงดีๆนะ คิดดีทำดีพูดดีมาโดยตลอดนะคะ ช่วงนี้จะเด่นในเรื่องของ connection บริวารผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนส่งเสริมดีมากๆเลย เรียกว่ามีเสน่ห์เนื้อหอม มีคนมาแนะนำอะไรดีๆให้ หรือถ้าติดขัดมีอุปสรรคปัญหาอะไรให้ลองหาเข้าหาผู้ใหญ่ที่น่าเชื่อถือ เขาจะช่วยคุณได้แน่นอนนะคะ แล้วก็เผลอๆนะ จะมีผู้ใหญ่ที่เข้ามาช่วยอุปถัมภ์ค้ำชู ส่งเสริมคุณในเรื่องของหน้าที่การงาน การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยก็เป็นได้ บางคนนะคะอาจจะต้องได้กลับไปเกี่ยวข้องกับคนเก่า เพื่อนเก่านายเก่าลูกค้าเก่าอะไรพวกนี้มีการวนเวียนมาเจอกัน แล้วก็มีเรื่องให้ช่วยเหลือเกื้อกูลกัน อาจจะเป็นในลักษณะที่คุณช่วยเขาหรือเขาเข้ามาช่วยคุณก็ได้นะ แต่ว่าที่แน่ๆจะเกิดเป็น connection ที่ดีได้แน่นอนนะคะ ทีนี้นอกเหนือจากเรื่องของการงานนะ ดูในเรื่องของสุขภาพนะคะที่ขึ้นมา ก็อาจจะหมายความได้ว่าบางคนที่มีอาการเจ็บป่วยก่อนหน้านี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้รับการรักษาอย่างจริงจัง เอ่อ ได้เจอหมอที่ดี คือการรักษาอาจจะถึงขั้นผ่าตัดเลยก็ได้นะคะ แต่ว่าจะได้เจอหมอที่ดี ได้รับการรักษาแล้วก็หายจากโรค มีการฟื้นตัวดีมากๆนะคะ หายป่วยจากโรคเรื้อรังอะไรพวกนี้เลยนะ ส่วนเรื่องที่ต้องระวังนะคะ ก็คือเรื่องของความใจร้อนของคุณนะคะ แล้วก็เรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดจากการเดินทางอะไรต่างๆ พวกนี้ตรวจสอบ เอ่อ ยานพาหนะให้ดีนะคะ ก่อนออกจากบ้านทุกครั้งเนาะ แล้วก็มันมีเกณฑ์ในส่วนของการโดนหลอกโดนโกง หรือการหักหลังจากบริวารคนรอบข้างที่ไม่ค่อยโอเคกับเราอยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ทำอะไรต้องระมัดระวังเป็นพิเศษ ดูให้ดีๆนะอย่าประมาท รวมไปถึงการวางแผนการเงิน เผื่อสำหรับเป็นเงินฉุกเฉิน เป็นเงินสำรองอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง เนื่องจากคุณเป็นคนใจกว้างใจดีอะเนาะ บางทีมีใครมาขอความช่วยเหลือคุณก็อาจจะช่วยเขา ซึ่งก็ทำได้ไม่ผิด แต่ว่าจะช่วยเหลือใครนะคะ อยากให้เอาแต่พอดีพอดีนะ อย่าทำให้ตัวเองเดือดร้อน นะ โอเค ภาพรวมก็จะประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวมาดูกันต่อในรายละเอียดของการงานการเงิน แล้วก็ความรักสุขภาพเพิ่มเติมกันนะคะ มาดูเพิ่มเติมกันต่อในส่วนของการงานการเงินนะคะ ชาวมังกร บอกเลยนะ ถ้าคุณเป็นคนพื้นดวงดีๆนะ เอ่อ ช่วงนี้การงานการเงินของคุณคือสุดปังอะ อย่างที่ขึ้นในภาพรวมเลยนะคะ ว่ามีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะ ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ โปรเจกต์ใหม่ ลูกค้าใหม่จะเข้ามานะคะ มีโชคลาภทั้งทางการการเงินเลยนะ สดใสดีมากๆนะคะ บางคนทำงานแล้วประสบความสำเร็จได้รับการยอมรับถึงขั้นเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ขึ้นเงินเดือน มีหน้ามีตามีเกียรติยศนะคะ แฮปปี้มากขึ้น ตัวคุณเองก็มีความสุขมากขึ้นในการทำงานด้วยนะคะ เรียกว่ามี passion ในการทำงาน มีแรงบันดาลใจอะไรเงี้ย ที่จะสร้างสรรค์ผลงานดีๆ พัฒนาศักยภาพตัวเองขึ้นมานะคะ แล้วก็ถ้าเป็นในลักษณะของการทำธุรกิจส่วนตัวนะ งานออนไลน์ หรืองานที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างภาษา งานต่างประเทศนะ ช่วงนี้จะเด่นมากเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็บางคนนะยังมีโชคลาภจากบริวารที่เป็นเด็กด้วยก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นหมายความว่าสินค้าที่เกี่ยวข้องกับเด็กก็โดดเด่น รวมไปถึงสินค้าเกษตร ต้นไม้ดอกไม้ อาหารเครื่องดื่มนะคะ เสื้อผ้า เครื่องนุ่งห่ม อะไรพวกนี้ก็ดีด้วยเช่นเดียวกันนะคะ นอกจากนี้นะยังมีผู้หลักผู้ใหญ่นะ ซึ่งเป็นชาวราศีเมษนะคะ หรือเป็นคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าคุณน่ะ เป็นคนน่าเชื่อถือ เป็นคนแบบ ซีเรียสจริงจัง มีความยุติธรรม มีหลัก มีเหตุมีผล อะไรอย่างเงี้ย คิดเก่ง วางแผนเก่งนะคะ จะคอยสนับสนุนช่วยเหลือคุณอยู่ เอาเป็นว่าการงานการเงินโดดเด่นดีงามมากๆนะ ขอให้คุณมุ่งมั่น ทำดี คิดดีต่อไปนะคะ ประสบความสำเร็จแน่นอนเลย มาดูกันในเรื่องของความรักนะคะ สำหรับคนโสดก่อนเนาะ คือคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้าง จะดูเพียบพร้อมในสายตาคนอื่นนะ ไม่ว่าจะเป็นรูปลักษณะภายนอก ไลฟ์สไตล์นะคะ หน้าที่การงานรวมไปถึงฐานะ ทำให้คนนอกอะมองเข้ามา ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายอะ เขาก็จะรู้สึกว่าคุณค่อนข้างจะ เรียกว่าอะไร คุณหนูดูดี ดูแบบสูงส่งอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเวลามีคนที่เขาแอบชอบคุณอยู่อะ มันอาจจะทำให้เขาแบบไม่กล้าไม่มั่นใจในการที่จะเข้ามาเริ่มต้นสานสัมพันธ์กับคุณนะคะ มันมีความกังวลความกลัวในเรื่องของความผิดหวังอยู่ แต่ถามว่ามีคนแอบมองแอบชอบคุณอยู่บ้างไหม ก็ต้องบอกว่ามีนะ แต่เขาจะเข้ามาหรือเปล่า อันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็แล้วแต่พื้นดวงของแต่ละคน แต่ว่ามีโอกาสที่จะเป็นคนที่เด็กกว่า หรือว่าเป็นคนที่อายุต่างกับเรานะคะ หรืออาจจะหน้าอ่อนกว่าก็ได้ หรือมันอาจจะเป็นในลักษณะกลับกันก็ได้ คุณอาจจะเด็กกว่าเขาอะไรเงี้ยนะคะ แต่คือก็คือมีคนแหละ แต่ว่าเขาจะเข้ามาหรือเปล่านะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราด้วยนะ บางทีอาจจะต้อง เอ่อ อยู่ที่การวางตัวเนาะ บางทีถ้าเราแบบ ดูเหมือนไม่ค่อยสุงสิงไม่ยุ่งกับใครมากนักอะไรเงี้ย มันก็อาจจะทำให้เราดูเป็นคนเข้าถึงยากหน่อย เท่านั้นเองนะคะ ทีนี้ในส่วนของคนที่มีคนคุย สถานะยังไม่ชัดเจน ต้องบอกว่าในช่วงนี้ มีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะ คุณอาจจะมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง หรือว่าเป็นช่วงที่คลั่งรักเนาะ ได้ใช้เวลาด้วยกันหนุงหนิงกัน หรืออาจจะมีสายเปย์เข้ามานะ ทำให้คุณแบบแฮปปี้สดชื่น ความสัมพันธ์ดูเหมือนจะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะ แต่พอเมื่อถึงเวลาถ้าเกิดคุณถามหาในเรื่องของความชัดเจน หรือต้องการสถานะอาจจะยังไม่ได้ในตอนนี้นะคะ หมายความว่ามันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่ยังรู้สึกว่าหวงความโสด หวงความเป็นส่วนตัว คืออยากอยู่อย่างเงี้ย อยู่ในสถานะแบบเออพิเศษ มีความรักความรู้สึกที่ดีต่อกัน แต่ยังไม่อยากไปกำหนดนิยามหรือว่ายังหวงความโสด หวงสถานะอะไรพวกนี้ของเราอยู่ นะ อาจจะเป็นคุณหรือเป็นเขาก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องดูกันต่อไป แต่ว่าช่วงนี้ถ้ามีความสุขก็ enjoy moment ต่างๆ พวกนี้ให้เต็มที่ไปก็แล้วกันเนาะสำหรับความรักของคนมีคู่นะคะ ก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์มั่นคงดีนะ ในเรื่องของโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นเรื่องครอบครัวนะคะ ใครที่อยากมีมีบุตรมีลูกมีน้องนะ ก็มีโอกาสที่จะได้มีนะคะ หรือคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วมีคู่อยู่แล้ว เอ่อ จะเป็นในลักษณะของความช่วยเหลือเกื้อกูลกัน ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินนะคะ คุณจะส่งเสริมกันได้ดีทั้งคู่นะ ก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรก็ขอให้รักษาพลังงานดีๆแบบนี้ต่อไปเนาะ สำหรับเรื่องสุขภาพนะคะ อยากให้ระวังมากๆนะ ก็ในเรื่องของ เอ่อกล้ามเนื้อนะคะ ออฟฟิศซินโดรม กระดูก โดยเฉพาะเข่าขานะคะ แล้วก็หลังนะ บางทีนั่งทำงานอยู่กับที่นานๆ ต้องลุกขึ้นมายืดเส้นยืดสายบ้างนะคะ ไม่งั้นมันจะมีปัญหารวมไปถึง เอ่อ ถ้าเป็นผู้หญิงนะ ให้ระวังในเรื่องของพวก เอ่อ มดลูกกระเพาะปัสสาวะอักเสบอะไรพวกนี้นะคะ ก็ต้องดูแลด้วย แล้วก็บางคนอาจจะมีเกณฑ์ ได้เจอของมีคมเนาะ อาจจะเป็นอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆ เช่นมีดบาด หรือว่าอาจจะเป็นได้ตั้งแต่การไปฉีดวัคซีน การฝังเข็ม หรือแม้กระทั่งการผ่าตัดเล็กนะคะ ก็ใครที่ไม่สบายอย่าลืมไปหาหมอ ส่วนใครที่สบายดีอาจจะไปขูดหินปูนแก้เคล็ดอะไรพวกนี้นิดหน่อยก็ได้ หรือบริจาคเลือดก็ได้นะ จะได้เป็นการช่วยเหลือคน แล้วก็ทำบุญทำทานสร้างกุศลไปในตัวด้วยนะคะ ยังไงดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะทุกคนสุดท้ายนะคะ
สุด
คำแนะนำจากพี่ไพ่ Oracle นางฟ้าของเรานะ มีอยู่สามเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกนะคะ อย่างที่บอกไปตอนต้นละ ถ้าใครที่เจ็บป่วยช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณควรจะต้องพักฟื้นให้มากๆนะคะแล้วคุณจะฟื้นตัวดีขึ้นคุณจะหายจากอาการเจ็บป่วยหรือโรคเรื้อรังอะไรต่างๆพวกนี้นะคะส่วนในเรื่องของการงานการเงินก็อย่างที่บอกว่ามันจะคลี่คลายใครที่มีปัญหาอุปสรรคติดขัดในช่วงก่อนหน้านี้นะคะจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือสถานการณ์ต่างๆมันจะดีขึ้น นะอย่างที่สองกับอย่างที่สามเนี่ยมาด้วยกันก็คืออย่างแรกเลยคุณมีเกณฑ์ที่จะในถูกเขาเรียกว่ามีคนประสงค์ร้ายหรือว่าหวังผลประโยชน์อะไรบางอย่างจากคุณเนาะอาจจะเข้ามาหลอกลวง คดโกงอะไรอย่างเงี้ยหรือเข้ามาทำให้คุณต้องเสียเงินเสียเรื่องอะไรต่างๆก็แล้วแต่แต่จะเป็นช่วงที่คุณมีเซนส์คุณจะสัมผัสได้หรือคุณจะรู้สึกเอ๊ะอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะเขาบอกว่าถ้าคุณมีโมเมนต์แบบนั้นน่ะให้เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองนะคะพยายาม มั่นใจอ่ะเชื่อตัวเองถ้ารู้สึกว่าคนนี้ไม่ปลอดภัยไม่น่าไว้ใจให้ถอยออกมาไม่ต้องช่วยนะคะแล้วก็ให้คุณกล้าที่จะพูดปฏิเสธในสิ่งที่เราไม่ต้องการในสิ่งที่มันไม่ใช่เรื่องของเรานะคือบางคนอาจจะขี้เกรงใจแล้วก็ชาวมังกรเป็นคนชอบช่วยเหลือคนด้วยบางทีอาจจะแบบเหมือนพูดไม่ออกในการที่ถูกขอความช่วยเหลือแต่เราไม่สะดวกอย่างเงี้ย นะคะก็อยากให้ พูดออกไปให้ชัดเจนแล้วกันว่าเออเราไม่สะดวกต้องขอโทษด้วยอะไรประมาณนี้มันทำได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นในเรื่องของการเริ่มต้นที่อยากจะทำอะไรใหม่ๆนะใครมีไอเดียช่วงนี้ก็ขอให้มั่นใจเช่นเดียวกันคืออันเนี้ยมั่นใจแล้วลงมือทำแล้วทำได้เลยนะคะเป็นช่วงที่ดีในการที่คุณจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆแล้วมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงถ้าคุณมุ่งมั่นพยายามนะคะดวงค่อนข้างจะส่งเสริมแล้วก็มีคนจะ support คุณด้วยไม่น้อยเลยทีเดียวนะก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับชาวมังกรนะคะที่รับฟังกันมาจนถึงตอนนี้นะขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จความเจริญรุ่งเรืองนะคะแล้วก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุดท้ายแล้วถ้าใครชอบคลิปแบบนี้นะคะรบกวนกดติดตามกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กับทางช่องเพื่อที่จะได้ทำคลิปดีๆอย่างนี้ออกมาให้กับทุกคนเรื่อยๆทุกเดือนนะคะขอบคุณมากๆเลยค่ะ